สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน โอ้โห ฝนตกอีกแล้ว ช่วงนี้พายุเข้าอยู่ครับ มันฝนตก
อือ
ดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้มาบ้านเอวาครับ มาขอใบตองบ้านเอวา ขอได้ไหมครับ เอวาช่วยพี่ตัดหน่อยได้ไหมอ่ะ พี่ไม่ถึงเนี่ย พี่ไม่ถึงนะเนี่ย <laughs> แกล้งครับ โอเคครับนี่ครับมาเอาต้นกล้วยครับไอใบตองครับ เพียบเลยบรรยากาศก็ฝนตกปล่อยๆไม่ต้องไปนี่ครับ ไม่ต้องไปซื้อครับผมนี่ฮะ นี่ ครับ ดูนี่มันสูงกว่าตูนมากเลยอ่ะ
ที่รักเอาได้ไหมเนี่ย
กาม มาแหวะ <laughs> มาขอใบตองเขาเลยให้เขาตัดให้ด้วยนะคน ไม่ถึงไงตัวเตี้ย
ต้นสูงมาก
ตัวเล็กอะสูงมากอะ มันต้องมีความพยายามได้ทุกอันแหละ แล้ว เอาจะถ่ายเอาอันนี้
ที่รัก
ซ่อมเอาดิซ่อมเอาเนี่ยนี่
เออ
จ้าขอบคุณค่ะพี่
ให้ตั้มตัดให้ ให้เจ้าของบ้านเขาตัดให้แหละดีละดูคงไม่ถึงหรอก นี่ฮะถ่าย อะไรเนี่ย
อืม มาที่รักที่รักไปหยิบกับพี่ค่ะ
เออแป๊บเดียว โอ้สวยๆกันเลยอ่ะไม่ต้องเอาเยอะนะหมดค่อยมาเอาใหม่
อืม
เดี๋ยวมันจะเหี่ยวมาแล้วไอ้วามานี่เร็ว วันนี้มาถ่ายคลิปลง TikTok เหรอ
พี่ตูนเตี้ยหลาย
ฮะมาถ่ายคลิปลง TikTok เหรอวันเนี้ย นี่ ครับส้ม
อืม
เดี๋ยวจะไปปลูกมั่งแล้ว
พอแล้วนะคะ
พอแล้วพอแล้ว
ค่ะพอแล้วอุ้ยสวยมาก
ปลูกลูกนาไง
เออปลูกอีก
สวยมากเลยค่ะ
เอาต้นเอาตัวที่เป็นกล้วยนะมันไม่เป็นกล้วยนะจะเป็นตัว
งามงาม ป้าดิโท
เหรอ อันนี้ไว้ขายใบ โอเค ก็เดี๋ยวหมดค่อยมาเอากลัวมันเหี่ยวไม่สวยเอาแบบสดๆของเรา วัตถุดิบของเรามันต้องสดๆ
ทำดีๆนะใบนี้แบบสวยมากเลยนะอย่าทำขาดนะ
นี่ครับ
เขาจะได้ทำแบบที่พรมแบบสวยๆนี่ขาดแล้ว
มาเอวามานี่พี่ทำไม้กั้นกล้วยให้อุ้ยขายหมดเลย
ว่านี่
ทำไงอ่ะ
ก็หักกันค่ะ
เคยทำเป็นไหม
ทำเป็นเคยเล่นอยู่ เฮ้ยไม่ใช่ <laughs> ที่รักหักยาวเกิน
เออไม่ต้องเล่นหรอกไปเล่นในสเก็ตบอร์ดดีแล้ว
อุ้ยอะไรไต่กับตัวเองอ่ะ ไปแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะโอเคครับผม
งามงามผู้ใบใหญ่แหง
กลับมาจากเอาใบตองแล้วก็ทอดปลาทูครับ แล้วก็อุ่นแกงครับค้างคืนแล้วก็ยิ่งข้นยิ่งแซ่บ เหลืองๆเลย น้องแพรจะกินแบบพริกป่นครับใส่มะเขือเทศไปด้วย จัดให้ครับรอข้าวสุกค่ะครับ เสร็จแล้วครับ ข้าวสุกแล้วร้อนๆเลย ผักเราครับนี่ อะไรเนี่ยมะระต้นหอม ผักขาผักชะอมครับ แล้วก็ปลาร้าสับครับ แล้วก็อันนี้ที่น้องแพรอยากกิน แล้วก็ต้มไข่ด้วย แล้วก็ทูแล้วก็แกงถ้วยเก่าครับ ข้าวร้อนๆมากินข้าวกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะ
ไม่ต้องเห็นหัวตุ้นเท่าไหร่เห็นเล่นกับข้าว ข้าวร้อนๆมาจากที่ร้านกินข้าวค่ะ เขาเก็บปลาทูให้ อาไข่หนึ่งฟอง ปลาทูทอดกรอบๆเลย
ขอบคุณค่ะ
ต้องระวังก้างอีกรอบนึงนะ แล้วทำไมเต้ต้องเก่งอ่ะ
ฮะ
<laughs> เต้นเก่งเหรอ
ไม่ค่ะ
ไม่ต้องเก่ง
เกี่ยง
คำ นี่ เอาตักไปเลย ออกทำไมวางนี่ดี
อืมเขากินไม่ได้เขากลัวแล้วเขาทำหก
เอาละโอเคอ่ะ มาครับทุกคน กินข้าวกัน อร่อย แกงถ้วยเก่า เข้มข้นมาก
เหรอ มากข้าวหมู
ฮะ
ข้าวหมู
แล้วแบบ เราสอบทุกคน ร้อน เดี๋ยวนี้เริ่มกินมะระแล้ว แกงถ้วยเก่าอร่อย ทำไมที่แล้ว ข้าวค่ะ จอลูกตาปลาทู นี่ เรามีโปรเจกต์จะทำเมนูเพิ่มขายนะ รอชมโปรเจกต์นี้เดี๋ยวต้องทำการทดลองก่อนกับน้ำปลาร้า น้องที่รักเนาะ
ใช่
โอ้ยบรรยากาศทุกคนน่านอน เดี๋ยวนี้กูตื่นพร้อมน้องแพรวตลอดเลย เอาจริงนะถึงใกล้เวลาตื่นนะเราจะพลิกตัวหากันบ่อยมาก บางทีตัวชอบให้น้องแพรวนอนแขนครับ นอนแขนแล้วทีเนี้ยแขนตุ้นก็ชาพอชาปุ๊บก็ขยับขยับผัดกันไปผัดกันมาผัดกันก่อนนะ บรรยากาศอย่างนี้ทุกคนรีบกินข้าวรีบเข้าห้องนอนดีกว่า รอเล่นเดี๋ยวต้องมีหมูให้เสียบอีกเยอะเลย ไข่ต้ม
หมูละลายหมดแล้วเหรอ
เข้าไว้ช่องล่างนะ เราจะหมักเพิ่มเหรอ
อืมยังไม่หมด
ดู ตอนที่เราทำที่เราบีบมะนาวไหม ความเปรี้ยวของมะเขือเทศ บรรยากาศทุกคน มันจริงไม่ได้ขมมากเลยอ่ะถ้าจะต้มมาขม
แกงนี้หมดยังคะ
ยังครับ
เหลือเยอะเลย
นี่อีกถ้วยหนึ่งไม่เยอะ นี่ถ้วยหนึ่ง อร่อยทุกคน ใส่ปลาร้า
เอาอีกไหม
ไม่เอาครับ
เอาลูกชิ้นเหรอ
หอมมาก เล็บสวยเนาะ น้องแพรติดเล็บทุกคน ให้กี่บาทนะที่เราซื้อมา
79 บาท
79 บาทมาติดเอง นี่ก็ไปทำอยู่นะที่รัก
หืม
นี่ก็ไปทำ
ทำมันก็ดีนะไม่หยุดมันได้อบเล็บด้วย
เหรอ ไปทำไหมเราเขาพาไปทำ
ไม่ค่ะ
แล้วข้างๆบ้านพี่อ่ะ
ไม่ เขาได้รับยาอยู่เสียดายจัง
อะไรที่เป็นความสุขของที่รักอ่ะเราก็จะตามใจ เพราะที่รักก็ขายของก็เหนื่อยแล้ว ทำนู่นทำนี่ทำกับข้าวให้เขากินอีก เราต้องตามใจที่รักเป็นธรรมดา ก็อาจจะมีบ่นที่รักบ้างอะแหละ ตามภาษาคนแก่ มีแฟนแก่ก็อย่างเงี้ยแหละ ผมงอกเต็มหัวแล้วเนี่ย กินปลาทูอยากจะกินปลาทู กินอะไรก็กินไปครับขอตุ๊กตาครับผม อร่อย เมื่อก่อนนะ
ปลา
อะไรคะ
ปลาร้าอร่อย
เมื่อก่อนไม่มีอะไรกินอ่ะมีข้าวแบบ ตรงหัวปลาทูเนี่ย เอามาคลุกๆกินอร่อยมากเลยนะที่รักเคยกินไหม
อร่อยนะ
เดี๋ยวลองไปเติมสักหน่อย แต่ว่าขอลาก่อนครับ กับคำนี้ อร่อยนะคุณเปิดใจกินดู ไม่ขมมากเลย เอาจริงไม่ขมอ่ะ ขมนิดหน่อยเอาไงดี <laughs> อร่อย
ถ้าเราไปถ่ายเนี่ยอย่างเงี้ยเราไปตั้งมันก็ไม่เปียกมากแต่ว่าไม่มีคนเดินนะดิ
อะไรเหรอ
ถ้ามัน อย่างเงี้ย
ฝนตกอย่างนี้เนาะ
เราไม่มีคนเดิน แต่เราอยากจะดูสักวัน
เดี๋ยวก็หยุดเพราะว่า
ถ้าเป็นเราเราก็ไม่เดิน
เนาะ โอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็ไว้สำนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากย้อนดูคลิป ฝากกดติดตามทุกคลิปนะครับให้คอมเมนต์กำลังใจให้กันนะครับอาจจะตอบคอมเมนต์ช้าก็ขออภัยครับตอบช้าก็จะตอบนะครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ